แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้แจ้ง ห้า ผู้เล่นที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มั่นใจอนาคตตัวเองกับสโมสรครับว่า pre-season ไม่ต้องกลับมา เอาเวลาไปตกลงกับทีมอื่นได้เลยโดย ห้า คนที่กล่าวมาครับมีรายชื่อดังนี้ฮะ คนที่หนึ่งครับมาร์คัส แรชฟอร์ดครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้เนี่ยใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลไปกับการยืมตัวที่แอสตันวิลล่าหลังจากทะเลาะกับรูเบน อโมริมครับ และไม่อยู่ในแผนการทำทีมตอนนี้เนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกครับทางนี้เนี่ยทางด้านของแมนยูเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วว่าเสื้อหมายเลขสิบของมาร์คัส แรชฟอร์ดเนี่ย จะถูกยกให้กับมาทิอุส คุนย่าครับนักเตะใหม่ค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ถือว่าไม่ให้เกียรติกันไหมเนี่ยคนที่สองอเลฮานโด การ์นาโชครับอาโมริมครับได้บอกกับการ์นาโชไปเลยครับว่ามึงไปหาทีมใหม่ได้เลยซัมเมอร์นี้กูไม่เอาแล้วหลังจากที่ไม่พอใจการ์นาโชในนัดชิงยูโรปาลีกครับในฐานะนักเตะสำรองไม่พอใจปฏิกิริยานะตอนนั้นตอนนี้มีนาโปลีกับสเปอร์ครับที่มีข่าวว่าอยากจะได้ตัวการ์นาโชไปร่วมทีมคนที่สามครับ the best จัดครับคนนี้ จอร์แดน ซานโชครับหลังจากถูกเชลซีเนี่ยส่งตัวกลับมาพร้อมค่าปรับ ห้า ล้านปอนด์แทนที่จะซื้อขาดในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะตอนนี้เนี่ยมีทางด้านของยูเวนตุสครับที่สนใจจะดึงตัวซานโชไปแต่เป็นรูปแบบการยืมตัวและมีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อยได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับจาก สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ให้แมนยูช่วยจ่ายคนที่สี่ครับไม่รู้เสียดายกันหรือเปล่าครับอังโตนี่ครับหลังจากประสบความสำเร็จกับการยืมตัวที่เบติสนะ อย่างไรก็ตามครับต้องกลับมารายงานตัวที่แคริงตันครับพร้อมกับคุยเจรจากับแมนยูใหม่ซึ่ง อาจส่งผลนะให้แอนโทนีเนี่ยกลับไปเบติสอีกทีและเป็นสัญญายืมตัวเหมือนเดิมแต่คราวนี้มีออปชั่นซื้อขาดในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ คนสุดท้ายครับไทเรลมาลาเซียฮะกลับมายูไนเต็ดอีกครั้งครับหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับทางด้านของ พี เอส วี ฮะ ซึ่ง พี เอส วี นะไม่ตัดสินใจซื้อขาดนะในราคา แปดจุดสาม ล้านปอนด์เท่านั้นเองไม่เอานะบ้าจริงๆและก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาโมริมด้วยแล้วก็ยังไม่มีทีมไหนสนใจด้วยครับในตอนนี้หืมแว โดยทั้งหมดที่กล่าวมาครับห้าคนนี้นะยังสามารถกลับมาที่แคริงตันได้ครับที่สนามซ้อม และยังได้รับอนุญาตให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่เลย จะเข้าสนามซ้อมก็ได้ไม่มีปัญหาและก็ยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแน่นอนครับ ถ้าหากพวกเขาเนี่ยยังหาสโมสรใหม่ไม่ได้ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ ก็คือเหมือนเดิมครับ ของดีเฮียเก็บไว้ใช้เถอะครับเหมือนเดิมเลย